เชิญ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  มาผมยืนเป็นเพื่อน นะครับ โอเคมาละเชิญครับ พี่ติ๋มเอาเลยครับพี่ติ๋มร้องสักหนึ่งเพลงครับ
พูดไม่เก่งแล้ว
แนะนำนิดนึงแนะนำตัวแนะนำนิดนึงครับ
ค่ะ ชื่อทิพวรรณ แบบภาษามาจากชัยภูมิค่ะชื่อจริง ชื่อเล่นชื่อติ๋ม
ครับ
ตอนนี้ก็มีธุรกิจของเป็นของตัวเองอยู่
ครับ
ทำขนมจีนส่งตลาด แต่พอมาเจอ Crowd1 ก็วิ่งตาม Crowd1 มา
อ๋อชอบ Crowd1 เลยนะครับชอบตรงไหนที่สุดของ
ชอบคาวัน
Crowd1 ครับ
ชอบตรงที่เพราะว่าจ่ายเยอะ แล้วก็ทำ
เพราะว่าจ่ายเยอะจ่ายเยอะแต่ต้องไม่เจ๊งนะถูกไหมครับ
แต่ว่ามัน จะ อันอะไรนะที่ว่ามันเป็นบริษัทที่เขาว่ามันแน่นอนของประเทศเราอะไร
อ๋อเป็นบริษัทที่มันดูแน่นอนนะ
จะ มันเป็นจริงมันไม่เหมือนแบบที่ทำมาเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเป็นดูแล้วเป็นบริษัทจริงไม่เหมือนกับที่ทำมา
จะ ที่ทำมาเมื่อกี้ก็ถูกหลอกมาตั้ง2-3บริษัท
ครับ ครับ แล้ววันนี้ตัดสินใจมาเข้าหลักสูตรอบรม โอเคไหมครับพี่ก่อนเข้ากับหลังเข้ารู้สึกยังไงครับ
ก็ ก่อนเข้า ก็
ครับ
ก่อนจะเข้าเนี่ยก็มั่นใจนะศึกษากับอยู่ในโทรศัพท์ที่ส่งไป ก็ฟังประจำก็คิดว่าโอ้บริษัทนี้มันโอเค ก็เลยอยากมาฟังด้วยตัวเองที่คนเยอะๆบางทีจะทำให้เรามีความรู้มากขึ้น
ครับ โอเค
จะไปพูดกับคนมาก พูดกับคนที่เขาแอนตี้เนี่ยเราพูดไม่ได้เลย
พูดไม่ได้เลยเวลาเขาแอนตี้มานะ
จ้ะ ใช่
พลังเราไม่พอเนอะ
พลังเราไม่พอเราพูดไม่เป็นเลย เขาพูดมาเราก็ หันหน้าหันหลังไปอย่างนี้
ตอบไม่ถูก
ตอบไม่ถูกว่าเป็นอะไรก็ยังไม่รู้เพราะว่า คนที่ชวนเรามันไม่ใช่พี่ปิชานะกับพี่เดือนนะแต่เป็นอีกคนหนึ่ง
ครับแล้วหลังจากที่เข้าวันนี้แล้ว พี่รู้สึกไงครับ
โอ้รู้สึกมั่นใจมากเลยอยากจะไปลุยต่อ
ปรบมือครับปรบมือ
อยากฝันอยู่ ไกลๆแต่ตอนนี้อยู่คิดว่าฝันมันอยู่ใกล้ๆ
เมื่อก่อนนี่ฝันมันไกลมากตอนนี้มันอยู่ใกล้ๆมือแล้วปรบมือปรบมือให้กำลังใจครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับตั้งเป้าหมายยังไงครับพี่ติ๋มตั้งเป้าหมายบอกเพื่อนไปเลยครับประกาศเป้าหมายไปเลย
เป้าหมาย แต่ก่อนนะก็ฝันมากเลยว่าอยากได้รถ ฟอร์จูเนอร์
อยากได้รถ Fortuner
สัก ใช่เป้าหมายแล้วก็ ออกไปนี้จะทำให้มันได้คนได้ทีมงานสัก อะไร <laughs> สักสองสามชั้น
อ๋อให้มัน
<laughs> ก่อนนะ
ลงไปเป็น2-3ชั้นใช่ไหมครับแล้วเป้าหมายใหญ่ก็คืออยากจะได้รถ Fortuner
ใช่ใช่ อยาก จะได้รถฟอร์จูเนอร์
ครับผม เอาป้ายแดงหรือป้ายขาวป้ายเขียวครับ
ป้ายแดง
เอาป้ายแดงนะเอารถ Fortuner ป้ายแดงโอเค
<laughs> วันนี้ผม
พวกเราทุกคนคิดว่าพี่ติ๋มทำได้ไหมครับ
อยากจะได้มานานแล้วแต่พอมาถึง บริษัทเนี่ยเราได้จริงๆนะถ้าเราทำถ้าเราตั้งใจทำ
อ่ะ
แบบ หัวหน้าแบบ upline ของคุณปีชาแบบ
อืมครับ
เราไม่หยุดทำ
ครับครับอืม
เพราะว่าทำขนมจีนมันก็เหนื่อยมาก
ครับ
แต่ว่ากำไรมันก็ไม่มาก
ครับอืม
ทำมานานแล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับอืมก็ทำควบคู่ไปนะพี่
เขาพูดไป
นะครับทำควบคู่ไป
ไม่รู้พูดยังไงพูดไม่เก่ง
ทำเก่งก็พอแล้วครับพูดไม่ต้องเก่งแล้ว
ทำเครือข่ายมาเยอะอยู่แต่ว่ามันก็เจ็บ
ครับ
ขาดทุนมาหลายตัวอยู่
ครับอืม
หยุดไปตั้งนานแล้วแฟนเขาก็ไม่เห็นด้วยนะ
ครับ
อันนี้พูด พอ พี่ปีชากับ พี่เดือนไปเขาก็แอนตี้กินเหล้าแล้วเขาก็
ครับ
ทำใส่เรานะ
ครับครับอืม
แต่เดี๋ยวนี้เขามาฟังพี่ปีชาไปพูดยังไงก็ไม่รู้ให้เขาเข้าประชุมด้วยได้
เขาประชุมเลยเหรอครับ
เข้าประชุมกับพี่ปีชา
เขามานั่งฟังประชุมด้วยเห็นด้วยแล้วใช่ไหมครับเอาด้วยแล้วใช่ไหมครับ
ไม่รู้ เห็นด้วยเห็นด้วยเอาด้วยแล้วเขาก็
แรงแรงแรงกว่าพี่ติ๋มไหมครับ
ตอนนี้เขาก็ยังไม่แรงหรอกแต่ว่าเขาถ้าเขาทำนะมันสำเร็จเร็วนะเขารู้จักคนเยอะ
อ๋อครับครับอืม
แต่เราพูดไม่เก่งความจำก็ไม่ค่อยดีเหมือนเขาไง
ครับครับจำอะไรไม่ได้นะแล้วเวลาได้เงินเท่าไหร่แล้วจำได้ไหมครับ
จำอะไรไม่ค่อยได้
ได้นะ
<laughs> ได้จำเงินจำได้แต่
เอาเงินนะจำได้นะจำได้ไม่ไปฝังไว้ที่ไหนอะไรเนี่ยนะครับไปแอบไว้ที่ไหนมีนะจำได้นะ
โอ้บางทีก็จำไม่ได้เลยไป อยู่เฉยๆก็ไปพบเงินเอ้าเงินมา
โอ้เอาเงินไปวางไว้ที่นั่นที่นี่จำไม่ได้นะมีคนแบบนี้ด้วยนะครับ
ตอนนี้แฟนเขาก็เปิดใจก็รู้สึกดีค่ะ
เปิดใจแล้วนะอ๋อรู้สึกดีแล้ว
ก็รู้สึกดีขึ้น
เพราะว่าเพราะอะไรครับก็ถึงรู้สึกดีครับรู้สึกเห็นด้วย
เข้ามานี่ก็เขาก็ไม่ว่าอะไร เขาบอกว่าเอาเงินเขาจะมาเอามาอันมาจากไหนมาให้เรา
เออ
เขาแอนตี้อย่างนี้นะเขาจะมาจ่ายยังไงเยอะแยะ
เออ
พี่ปีชาไม่รู้ไปพูดยังไงเขาก็เลยไปนั่งฟังพี่ปีชาพูดเขาก็เลยเข้าใจว่าเอ๊ะเขาจ่ายแบบฟอร์มแบบ อะไรมาจ่ายเราอย่างนี้นะ
อ๋อมาจากไหนมาจากไหนใช่ไหมครับ
มาจากไหนเขาเข้าใจเร็วเขาก็เลย
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่แอนตี้
โอ้โอเคแล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับนี่คือพี่ติ๋มครับจากชัยภูมิครับ ขอบคุณครับพี่ ผมพาพี่ลงไป โอเคนะครับอะไรที่ไม่เคยมันต้องเคย นะ ไม่เคยขึ้นบนเวทีเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยขาสั่นเลยนะเวทีสั่นเลย โอเคขออีกท่านหนึ่งครับขออีกท่านหนึ่งแชร์นิดหนึ่งครับ ยังมีเวลาครับเชิญครับเชิญครับ พี่ประสงค์นะเอาพี่ประสงค์แชร์หน่อยครับพี่เชิญเลยครับเชิญเลยครับปรบมือปรบมือ เชิญครับพี่ นะครับ
ครับสวัสดีครับผมประเสริฐมรุกผล มาจากตราดครับ วันนี้ผมมีความรู้สึกเข้ามาอบรมบริษัท มาอบรมที่กรุงเทพคือบริษัท Crowd1 Group ถามว่ามีความพึงพอใจไหมมีความพึงพอใจมากครับ ทุกคนที่มาตราดมีความมุ่งมั่น ที่จะทำทีมตราดให้เติบโตอย่างไว จะจับมือกับ พี่เบิ้มอย่างแน่นอนครับผมสู้ไม่ถอยหงอยไม่เป็นครับ จากตราดครับคือหนึ่ง ผมเคยทำเครือข่ายมาแต่ประสบความสำเร็จ น้อยมาก คือ ทำเครือข่ายมาเนี่ย ต้อง เคยอีกของ เอารถใส่ของเอาของใส่รถ กับกันที่หน่อยไม่เป็นไรเลยครับตบมือได้ชมได้ตีได้ เอาของไปขายต้องไปบรรยายแผนบรรยายยา บรรยายสรรพคุณคุยกันอย่างเต็มที่พอใกล้จะจบ เราเรียกว่าเขาจะ ซื้อยาแล้ว ยังไม่มีตังค์เอาไว้ก่อนค่ะ ถามไปไงครับ2 เที่ยวมาแล้ว3 เที่ยวมาแล้ว 4 เที่ยวมาแล้วไป4-5 เที่ยวไม่ได้เลยนักเที่ยว อัพไลน์บอกว่าครั้งหนึ่งไม่สำเร็จ ไม่เป็นไร ครั้งสองไม่สำเร็จ ไม่เป็นไร ครั้งสามไม่สำเร็จ ไม่เป็นไร แล้วเป็นไงครับ5 6 7 8ก็ไม่สำเร็จอีก ก็บอกว่าครั้งที่10สำเร็จแน่11ก็ไม่สำเร็จ ถามว่าผมทำไงครับ น้ำมันก็หมด ค่าเดินทางไปประชุมก็หมด ค่าเครื่องบินก็ไม่มี นั่งเครื่องบินไปประชุมที่สุราษฎร์ ไปมาแล้วครับผมทำมาแล้วถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จ ในกระเป๋าหมดครับ ผมมาเจอข่าววันนี้แหละครับเขาบอกว่า ธุรกิจ เขาบอกว่า1 บวก 3มันมีด้วยหรือวะ ไม่ต้องขายของนี้ด้วยเลย อย่างนี้เดี๋ยวเจอกันผมว่าอย่างเงี้ยได้ใจผมคิดนะครับ เขาบอกว่าเสี่ยโตบอกว่าไม่ขายของ แล้วก็1จับ3ผมมาถามว่า1จับ3ไปถามเจต้นเจต้นก็บอกผมไม่ถูก เอาทำไงอ่ะทีนี้ ศึกษาเจต้นเจต้นก็บอก ไปแบบนั้นแหละไม่ถูกต้องนี่ ผมโทรไปหาพี่เบิ้ม พี่เบิ้มบอกงั้น ผมว่าผมดูแค่อาทิตย์หนึ่งเปล่าหรอกครับผมดูแค่3 วันเองผมสมัครไปแล้ว คือเขาบอกว่า รายวันสมัครมาเนี่ยหลังต่อจากเราเทียเบิ้มสมัครแค่3 วันก็ว่าเขาได้เป็น300,000 บาทแล้ว เอาผมหลังไปอีกอาทิตย์หนึ่งมันไปเป็นล้านเลยผมไม่คอยแล้วครับเข้าเกียร์หน้าอย่างเดียวเลยครับ วันนี้ขอฝากพี่น้องชาวตราดทุก คนหรือ มาจากต่างจังหวัดก็แล้วแต่ เกียร์ถอยไม่มีครับเดินหน้าอย่างเดียว
เกียร์ถอยไม่มีเดินหน้าอย่างเดียว
ผมเองครับ สวัสดีครับ ภรรยาผมก็มาด้วยนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับนี่เลยครับ
อ๋อพี่ลุกขึ้นยืนเลยครับ
ครับ
โอเคปรบมือปรบมือ
ภรรยาผมมาด้วยนะครับทีมงานผมมา4 คนนะครับ
อ่า
1 2 3 4ครับทีมงานของผมเองนะครับ
ทีมงานที่มาส่งนะครับ
ดูไม่ถอยถอยไม่เป็นจังหวัดตราดครับสวัสดีครับ
โอเคครับโอเคครับโอ้โห นะครับยิ่งใหญ่ถ้าเกิดไปพูดบนเวทีโลกนี่ผมจะหาคนพูดภาษาอังกฤษแปลให้ นะครับสู้ไม่ถอยหงอยไม่เป็นภาษาอังกฤษว่าไงครับ ถูกไหมครับ Never give up.